ความจริงแล้วอีสานมีหยังที่เฮ็ดให้ลาวอยากได้ ถนนหนทางก็แม่นรัฐบาลไทยสร้างให้ ภาษาก็ยืมภาษาลาวสื่อสารกัน ທຸງຊາດคนอีสานก็บ่มี ฮ้องเพลงเคารพທຸงชาติก็ยืมภาษาไทย
สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับ พี่น้องครับ คลิปที่สิให้พี่น้องได้ฟังต่อจากนี้ไปนะครับ คือเกี่ยวกับการที่คนลาวได้ออกมาเว้านะครับ ได้ออกมาเว้าแล้วก็คล้ายๆ แบบว่าอยากได้ภาคอีสานของไทยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตน้องบีซีนะครับ ขออนุญาตแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง บ่ได้เอามาโดยพลการนะครับ แล้วก็ทั้งๆ ที่น้องบีซีเพิ่นเป็นคนลาวแท้ๆ เพิ่นยังบ่เห็นนำเกี่ยวกับการที่คนลาวได้ออกมาเว้าเกี่ยวกับภาคอีสานของไทยแบบนี้นะครับ พี่น้องลองไปฟังเบิ่ง เดี๋ยวเฮามาคุยกันครับพี่น้อง
มีเรื่องมาให้คนอีสานเบิ่งนะ มาให้คนอีสานฟังเนาะ เรื่องของเรื่องก็ได้มีเพจเพจหนึ่งแชร์ไปเนาะ ของคลิปของอันคนยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนาะ ยูทูบเบอร์ท่านนี้ลาวเขียนว่า ลาวเหลือใจ อีสานซ่างมีอยากได้ ลาวว่าซี้แหละ แล้วลาวก็ได้แชร์ไป แล้วลาวก็ได้เขียนว่า เฒ่าแล้วพยายามเข้าวัดไหว้พระสมาธิบ่ให้จิตใจฟุ้งซ่านจะดีกว่า คนลาวมีระบบการปกครองที่ดี ถูกสอนลูกหลานบ่ให้อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ความจริงแล้วอีสานมีหยังที่เฮ็ดให้ลาวอยากได้ ถนนหนทางก็แม่นรัฐบาลไทยสร้างให้ ภาษาก็ยืมภาษาลาวสื่อสารกัน ທຸງຊາดคนอีสานก็บ่มี ฮ้องเพลงเคารพທຸงชาติก็ยืมภาษาไทย พระเจ้าแผ่นดินก็เป็นคนไทย แถมเพิ่นยังว่าอีสานคือตัวถ่วงความเจริญของประเทศไทย คือปั่นสุดๆ เลยอันนี้นะ อีสานก็คือประเทศไทยนะ แน่นอนว่าเขาก็ต้องปกครองด้วยกษัตริย์ไทยติล่ะ เพราะว่านั่นมันเป็นพื้นแผ่นดินของประเทศไทยนะ ประเทศลาวหั้นมีการปกครองที่ดีนะ อย่ามาย้องยอยกหางตัวเองเถาะนะ เขาฮู้เบิดทีปเบิดแดน มีการปกครองที่ดีพุ้น <laughs> ถูกสอนลูกสอนหลานบ่ให้อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เว้าตั๋วเข้าข้างตัวเองคักนะ บ่เห็นซะบ่ ลูกหลานบ่ได้อยากได้หรอก โตเฒ่าเงิกๆ งอกๆ กันล่ะ อยู่ในประเทศหั้นบางคนหั้นนะ อยากได้อีสานนะ บ่เห็นซะบ่ แม้นแต่ว่าอาจารย์มหาลัยดังยังปลุกให้ระดมให้เด็กน้อยหั้นนะ ไปทวงธรรม ไปทวงเอาอันภาคอีสานมาคืนมาให้ได้ เพิ่นว่า มโนเก่งเด้พวกเจ้านี่ ความจริงแล้วอีสานมันมีหยังที่คนลาวอยากได้ พื้นแผ่นดิน พื้นแผ่นดินนะ เพราะว่ามโนว่าพื้นแผ่นดินอีสานเป็นของลาวมาก่อน มโนเก่ง ถนนหนทางก็รัฐบาลไทยสร้างให้ ก็แน่นอนแล้วเนาะนะ ถนนหนทางก็แน่นอนว่ารัฐบาลต้องเป็นคนสร้าง เพราะมันอยู่พื้นแผ่นดินของประเทศไทย อยู่ในการปกครองระบอบของประเทศไทยนะ เขาบ่ได้ปกครองระบอบของอันลาว เขาบ่ได้ปกครองระบอบของคอมมิวนิสต์ เขาปกครองระบอบของกษัตริย์ และก็มีรัฐบาล ภาษาก็ยืมภาษาลาวสื่อสารกันนะ เขาบ่ได้ยืมนะ ภาษาลาวดั้งเดิมหั้น เมื่อก่อนประเทศลาวเป็นของประเทศไทยซ้ำ มันเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกันนะ มันมาแตกแยกแบ่งแยกกันออกก็เพราะว่าฝรั่งเศสเขามาแยก เขาจึงแบ่งแยกออกมา และอีสานก็เลยเอาภาษาไทยหั้นนะ มาผสมประสานกับภาษาลาว เพิ่นเอิ้นว่าไทยอีสานนะ เว้าจากัน เว้าไทยผสมลาวหั้น ม่วน ม่วนหู ข้อยก็มักนะ ธงชาติคนอีสานก็บ่มีนะ ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเจ้าอันคิดอันเรื่องแบบนี้ได้จั่งใดนะ ธงชาติคนอีสานก็ธงชาติประเทศไทยแหละ สิเอาธงชาติใดมาใส่ เอาธงชาติประเทศลาวซะบ่ เขาบ่เอามาใส่ดอก ก็บอกก็ว่าประเทศไทยหั้นนะ ภาคอีสานหั้นนะ มันขึ้นกับประเทศไทย ก็ต้องนำใช้ธงประเทศไทยล่ะ จะให้เขานำใช้ธงประเทศใด โอ้ยเนาะ สมองหั้นเนาะ ฮ้องเพลงเคารพธงชาติก็ยืมภาษาไทย เคารพธงชาติไทยนะ เขาแน่นอนว่าก็ต้อง ทุกอย่างก็ต้องของไทยทั้งนั้นแหละนะ ไทยทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับไทย ธงชาติเพลงชาติก็ต้องใช้เพลงชาติไทยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนไทย เขาอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย เจ้าคิดว่าอีสานมันมาจากไส มาจากประเทศลาวติ บ่แม่นเด้อนะ ประเทศลาวมาจากอีสานเด้อนะ เมื่อก่อนเป็นพื้นแผ่นดินเดียวกัน แต่เขามาแยกออกไป ฝรั่งเศสมาแยกออกไปนะ อย่าเว้าให้เขาหัวขวัญหลายนะ ใหญ่ละเจ้านี่ก็เป็นทหารผู้หนึ่ง มักปั่นป่วน มักตั๋วนะ ปั่นป่วนของแท้เลยแหละนี่ เอาแต่เรื่องบ่มีความจริงมาเว้านะ พระเจ้าแผ่นดินก็เป็นคนไทย แถมยังว่าอีสานคือตัวถ่วงความเจริญของประเทศไทย เจ้าไปเอาคำนี้มาแต่ไส ไปเอามาแต่ไสเนาะ พระเจ้าอยู่หัวเขาบ่ได้แบ่งแยกว่าคนที่อยู่ในประเทศเขาอะ คนไทย คนอีสานหั้นนะ คนแบงกอกกับคนอีสาน เขาบ่ได้แบ่งแยกนะ เพิ่นปกครองทั่วถึงกันเบิดนะ ราษฎรในประเทศเขา บ่เห็นซะบ่เพิ่นลงมาเยี่ยมยามราษฎรที่อยู่ในแถวอีสานนะ เพิ่นไปสร้างโฮงเฮียนอีก อันพระเจ้าอยู่หัวบางองค์หั่นนะ เพิ่นบ่ได้คิดหรอกว่าคนอีสานเป็นตัวถ่วงความเจริญนะ เพิ่นก็ฮักคนอีสานนะ เพราะนั่นคือลูกหลานของเขา แล้วเพิ่นก็บ่เคยทอดทิ้งคนไทยแม้แต่คนเดียว ทุกบ้านทุกเฮือนครัวของคนไทย มีรูปพระเจ้าอยู่หัวติดไปเบิดนะ บางบ้านบางเฮือนก็มีทุกราชการ ควรเอาความคิดที่บ่ดีอยู่ในสมองไปคิดแทนคนอีสาน หรือไปคิดแทนคนไทย หรือไปคิดแทนพระเจ้าอยู่หัวปกครอง พระเจ้าแผ่นดินของเขาเด้อนะ ถ้าเจ้าเงิกแล้วก็อยู่ส่วนเจ้านะ บ่มีไผว่าหรอก จักหน่อยเขาสิคอมเมนต์หั้นว่าอันมนุษย์ถ้ำ บ่ฮู้บ่เห็นหยังหั้นนะ มโนเก่งพวกนี้ <laughs> สงสัยในสมองหั้นคิดว่าอันอีสานเป็นของลาวเนาะ อีสานหั้นบ่มีอันพื้นแผ่นดินบ่ อีสานหั้นบ่มีคนปกครอง อีสานหั้นเป็นประเทศหนึ่งสิวะนะ สมองหั้นอย่าคิดแต่เรื่องอันบ่เป็นตาสะแตก เรื่องที่บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หลายนะ บุญบาป มักตั๋วตัวเอง อันนี้นะ บ่ฮู้หยังก็คอมเมนต์ซุ่มสี่ซุ่มห้า ทุกอย่างที่พื้นแผ่นดินไทยหั้นนะ พระเจ้าอยู่หัวเขาบ่เคยทอดทิ้งเขาดอก เขาบ่ทอดทิ้งราษฎรเขาดอกนะ เขาปกครองทั่วถึงกันเบิด เขามีนโยบายนะ ลงมาให้ตลอดนะ แถมบ่พอนะ พระเจ้าอยู่หัวเขานะ ลงมาให้ความรู้เกี่ยวกับอันชีวิตแบบพอเพียง อยู่แบบใดให้พอเพียงนะ เขาบ่เคยคิดว่าราษฎรเขาเป็นตัวถ่วงหรอก อย่าสู่มาคิดแทนเขา อย่าสู่มาตัดสินใจแทนเขานะ พุ้น เอาเวลา ถ้าเจ้าเก่งแท้นะ เอาเวลานี่ถามภาครัฐประเทศลาวพุ้น ยามใดสิเบิ่งละอันคนในประเทศตัวเองมันจะดีก่อน ยามใดสิปรับปรุงถนนหนทางให้มันดีคืออันแถวอีสานหั้น เอาเรื่องแบบนั้นก่อนเด้อนะ อย่าสู่เอาเรื่องบ่เป็นตาสเติก บ่แม่นเรื่อง อย่าสู่เอาเรื่องบ่เป็นตาสแตกนี่มาคอมเมนต์นะ เขาจะเบิ่งได้ว่ามนุษย์ถ้ำของแท้นะ
พี่น้องได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นจั่งใดครับ กับเรื่องของคน สปป.ลาวที่มักออกมาทวงภาคอีสานนะครับ มาทวงหั้นทวงนี่คืนอยู่เรื่อยกับเรื่องนี้นะครับ น้องบีซีเพิ่นเป็นคนลาว แต่เพิ่นไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนครับ เพิ่นก็ยอมรับบ่ได้ในตรรกะในความคิดของคน สปป.ลาวที่คิดแบบนี้ แอดมินมาเว้ามื้อนี้นะครับ แอดมินเว้าในฐานะที่เกิดได้ใหญ่โต ปะสายแห่แผ่สายบืออยู่ดินแดนภาคอีสานนะครับ เกิดมาก็มี สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ คือสัญชาติไทย เชื้อชาติไทย นั่นแหละครับ คนที่เว้านี่ถามเนี่ยครับ มีอายุหลายปานใด เจ้าทันในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาแบ่งแยกดินแดนบ่ เป็นหยังไทยจั่งคือบ่ได้ร่วมกันกับลาวนะครับ ฝั่งแม่น้ำโขงไปทางนั้นคือเป็นหยังคือเป็น สปป. ลาวในปัจจุบัน เพราะว่าประเทศไทยนะครับ ในยุคนั้นยอมที่สิตัด คือว่าง่ายว่าเฉือนเนื้อของเจ้าของไปส่วนใดส่วนหนึ่ง เพื่อที่สิรักษาเนื้อก้อนใหญ่หรือว่าแผ่นดินใหญ่ให้อยู่ไว้คงไว้จนซุมื้อนี้ แล้วก็บ่ได้เป็นเมืองขึ้นของผู้ใด ให้เข้าใจไว้ครับ พวกเจ้าอย่าคิดว่าภาคอีสานนี่เป็นของ สปป. ลาว ต้องคิดว่าลาวเป็นของไทยมาก่อนนะครับ เป็นของแผ่นดินสยามมาก่อน ฮู้บ่ว่าภาคอีสานเนี่ยก็คือคนไทยนะครับ มีพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุข ร้องเพลงไทย ร้องเพลงชาติไทยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือขึ้นชื่อว่าไทยทุกอย่างนะครับ บ่ได้บอกว่าเป็นลาวเลยนะครับ สำหรับภาคอีสาน เศรษฐกิจส่วนใหญ่หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากภาคอีสานทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าสิเป็นประชากรหลายที่สุดในภาคอีสาน ในประเทศไทย จำนวนจังหวัดก็หลายที่สุด พื้นที่หลายที่สุดในประเทศไทย ก็คือภาคอีสานครับ พอถึงนักการเมือง แม้แต่การเมืองแท้ๆ เนี่ยครับ ก็อยากมาเจาะพื้นที่ภาคอีสานเพื่อที่อยากได้เสียงสนับสนุนครับ ทุกคนอยากมาพัฒนาภาคอีสาน อยากมาให้สร้าง ให้ถนนหนทาง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างภาคอีสานเจริญครับ ก็แม่นอีหลีครับ ซุมื้อนี้ยอมรับว่าถนนหนทางที่สิเป็นทางฝุ่นทางหยังของภาคอีสานเฮาสิบ่มีแล้วนะพี่น้อง นั่นแหละครับ สิ่งที่คนลาวออกมาเว้าทวงนั่นทวงนี่อยู่เรื่อย พี่น้องก็รู้เนาะครับ ตั้งแต่เฮาผู้ที่ติดตามโลกโซเชียลมาเนี่ย แอดมินก็บ่อยากเว้าไปหลายกว่านั้นนะครับ แต่มื้อนี้ก็บอกแล้วว่าเว้าในฐานะที่เกิดเป็นคนภาคอีสานนะครับ แต่บ่แม่นคนลาวแน่นอนครับ คนไทย 100% ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่น้องคิดเห็นจั่งใด คอมเมนต์มาครับ สวัสดีครับ